โอ้ยเย็น อากาศเย็น โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาวันที่สาม มกราคมสองห้าหกห้าดูบรรยากาศการจราจรบนถนนอ่านี่ฮะโนนดินแดงมุ่งหน้าช่องตะโกก็เริ่มนี่ละที่ปั๊มปตทโนนดินแดง สถานการณ์ดูบรรยากาศแล้ววันนี้คืนนี้นะฮะ ที่ปั๊มเนี่ยณจุดตรงนี้รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ต่างจากเมื่อคืนวันที่สอง ต่างเยอะมากเลย แต่เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรวมๆกันว่าการจราจร เป็นยังไงบ้างนะฮะ เนี่ยมาถึง ตรงนี้ก็คือตรง ป้อมตำรวจ ที่อำเภอโนนดินแดง ตรงเนินอนุสาวรีย์เราสู้หรือทางเข้า เขื่อนลำนางรองนะฮะป้าย การจราจรเคลื่อนตัวได้นะฮะเคลื่อนตัวได้ วันที่สาม มกราคมสองห้าหกห้า กับทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดโนนดินแดงมุ่งหน้าเขาช่องตะโก ปริมาณรถจะน้อยกว่าเมื่อวานค่อนข้างเยอะนะฮะ ลง เนินอนุสาวรีย์มาก็ ยังโล่งๆนะยังโล่งๆ แต่ก็ยังเห็น อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะไฟท้ายหางแถว ยาวพอสมควร บ้านป่าไม้สกรตรงนี้จะมืดหน่อยแล้วตรงนี้จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุดเลยท่านผู้ชมในมุมของอ่าบ้านโนนดินแดงหรือช่วงบ้านป่าไม้สกรเนี่ยฮะตรงนี้จะเกิดอุบัติเหตุบ่อยฉะนั้นเราระมัดระวังด้วยท่านผู้ชม นี่ก่อนถึง อ่า บ้านป่าไม้สกรปริมาณรถก็ยัง พอจะวิ่งได้นะยังทำความเร็วได้อยู่นะท่านผู้ชมดูดิครับ เนี่ยยังเว้นระยะห่างอยู่ ไม่ได้ ติดนะไม่ติดนะ ถ้าหลายๆท่านดูจาก Google Map หรือแผนที่ ช่วงเวลานี้การจราจรณจุดนี้ก็ก็จะสะสมเยอะพอสมควร ฝากประชาสัมพันธ์นะเจ้าหน้าที่ฝากมานะ เรื่องการสัญจรของรถบรรทุก เนี่ยอย่างรถที่ใหญ่สิบแปดล้ออย่างเงี้ย ยังวิ่งไม่ได้นะครับผ่านช่องตะโกยังไม่ได้จะผ่านได้ก็ต้องเป็นรถหกล้อนะไซส์หกล้อลงมาถ้าสิบล้อขึ้นนี่ไม่ได้นะครับจนกว่าจะถึงวันที่ ห้ามกราคมสองห้าหกห้า เว้นแต่ว่าจะมีใบอนุญาตให้ผ่านทางอาจจะเป็นรถขนส่งไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอะไรประมาณนี้ฮะน่าจะวิ่งได้ประมาณนี้ วิ่งได้เรื่อยๆท่านผู้ชมขอเรื่องเดียวนะฮะอย่าแซงขึ้นไปอย่าแทรกขึ้นไปถ้าแทรกขึ้นไปแล้วรถสวนมาจะทำให้ คันที่แซงขึ้นไปเนี่ยต้องเบียดเข้าอีกเลนหนึ่งแล้วจะทำให้การจราจรสะสมแล้วเกิดทำให้ปริมาณรถเยอะแล้วก็รถติดได้ ไปบ้านป่าไม้สกรมาแล้วก็ยังมีปริมาณรถที่เคลื่อนตัวได้ดีท่านผู้ชมเคลื่อนตัวได้ดี ดูจากความเร็วของมอไซค์ผมแล้วผมวิ่งอยู่ที่เจ็ดสิบนะฮะรถยนต์ก็น่าจะอยู่ที่แปดสิบ เก้าสิบได้อยู่นะ ขับขี่ปลอดภัยกันทุกคนนะฮะ ขับขี่ปลอดภัยกันทุกคน ไม่ ประมาทนะครับไม่ประมาทตั้งสติ เนี่ยยังทำความเร็วได้ดี ยังอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านป่าไม้สหกรณ์แล้วเดี๋ยวก็จะมุ่งหน้าเข้าในเขตพื้นที่ของ บ้านขันเจ้าป่า การจราจรนี่ต่างจากเมื่อวานเยอะเลยนะแต่ก็ไม่แน่นะไม่แน่เพราะว่า ยังไม่ถึงจุดสะสมของรถนะท่านผู้ชมยังไม่แน่อย่าเพิ่งดีใจครับ ดูจากสถานการณ์การจราจรแล้วถึงบ้านทันเจ้าป่าแล้วปริมาณรถก็ ยังเคลื่อนตัวได้ ไม่ได้ติดสะสม แต่ดูในแผนที่ดูใน Google Map นะก่อนที่ผมจะออกมาถ่ายคลิป หางแถวอยู่ที่บ้านคลองโป่งหรือแถวเขากระเจียวตอนนี้ยังไม่ถึงนะ แต่ถ้าถึงแล้วก็ไม่แน่เหมือนกันท่านผู้ชม การจราจรต่อเนื่องวันที่สามนะครับจากวันที่สองมาวันนี้วันที่สามเพื่อนๆก็ยังเดินทางกลับไปทำงานยังไม่หมดเลยนะ นี่รถเยอะเลย ต้องวิ่งช่วงประมาณเลนประมาณนี้นะเพราะว่าไหลถนนใครที่ขับมอเตอร์ไซค์ไม่ไม่คุ้นทางแถวนี้นะระระมัดระวังนะอันตราย เพราะว่ามีผิวถนนไม่ไม่เรียบนะครับเป็นคลื่น อันตรายที่สุดเลย โอ้ไงงองเลย โอ้ รถพ่วง เจ้าหน้าที่ก็น่าจะยังไม่ให้ลงนะ เนี่ยหางแถวจากดู จี พี เอส แถวแถวนี้นะฮะดูใน Google Map แถวแถวนี้ครับท่านผู้ชมหางแถว ชะลอตัวแล้วนะครับ ก็มีรถเริ่มชะลอตัวแล้ว โอ้โหแดงเลยนะข้างหน้า อุ๊บอุ๊บอุ๊บ นี่หางแถวนิ่งตรงนี้เลยหรือเปล่า ตรงนี้เลยหรือเปล่าหางแถว <laughs> วันที่สาม ก็ขับขี่เคารพกฎจราจรสักหน่อยท่านผู้ชม เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะเพราะว่าคนที่ขับรถสวนทางขึ้นมาก็มีเยอะจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะท่านผู้ชม เนี่ยอย่างขึ้นไปแบบนี้นี่แซงเห็นไหมเมื่อสักครู่มีรถขึ้นไป เดี๋ยวผมจะแทรกตรงนี้สักหน่อยขอแทรกสักหน่อย เนี่ยมีรถขึ้นไปลักษณะนี้นะครับถ้ามีรถสวนลงมาก็ จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้หรือเนี่ยต้องเบี่ยงเบียดเข้าแบบฉุกเฉินนี่อันตรายที่สุดเลย เปิดเลนแล้วนะครับวันที่สามก็เริ่มเปิดเลนตรงนี้แถวภูผากรีนวิวนะแถวบ้านของโป่งเขากระเจียวแถวนี้ อากาศเย็นมากเลยตอนนี้ที่ผมถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวเราวิ่ง ความเร็วที่เจ็ดสิบห้ากิโลเมตรนะฮะต่อชั่วโมงหรือเปล่า <laughs> โอ้โห ครับวิ่งยาวเลยนะฮะ เพื่อนๆที่ต่อแถวไปก็ไปตามระเบียบตามไปตามกฎจราจรเดี๋ยวพี่ๆที่วิ่งขึ้นไปฝั่งนู้นมีรถสวนลงมาแล้วนะตอนนี้ดูมีรถสวนลงมาแล้วแล้วแล้วพี่เขาจะเข้ายังไงเฮ้ยอันตรายนะฮะ นี่ เพราะว่าเขาต้องหลบหรือเปล่า โอ้แดงเถือกเลยตอนนี้ ยัง ยังเยอะอยู่นะครับปริมาณรถยังเยอะอยู่ครับ โอ้ไงง่องเลยตรงนี้ในบ้านเขากระเจียว ปริมาณรถก็ยังเยอะอยู่ท่านผู้ชมวันที่สาม ผมบันทึกคลิปนี้ก็เป็นเวลากี่ทุ่มเนี่ยสองทุ่ม เป็นเวลาสองทุ่มนะฮะ ถนนไม่ค่อยดีระมัดระวังด้วย ปึ๊บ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  โอ้รถยังเยอะอยู่นะครับรถยังเยอะอยู่ เรามอไซค์ก็พอจะซิกแซกไปได้แต่รถใหญ่เข้าใจความรู้สึกโอ้โหต้องเหยียบคลัตช์เหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเมื่อยกว่าจะถึงที่ทำงานนะครับ ยังมีรถสวนขึ้นมาถ้าเป็นมอไซค์สวนขึ้นมารถใหญ่ที่ใหญ่ขึ้นไปแบบนี้ก็มีอันตรายอยู่นะครับนี่ แซง ดูหางแถวก่อนนะ โอ้โห ผิวถนนไม่ค่อยดี โอ้หางแถวยาวมากท่านผู้ชม วันที่สามแล้วเนี่ย ถ่ายรูปเสร็จแล้วไปต่อ รถก็ยังเยอะอยู่นะท่านผู้ชมเยอะมากเลย เนี่ยบ้าน ของหินตำบลลำนางรอง อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ โอ้ผมนึกว่าท่านผู้ชมจะเดินทาง กลับไปทำงานหมดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ <laughs> ยังมีอีก ยังไม่หมดมืออื่นจะเมิดป่ะนี่เนาะ มืออื่นจะเมิดป่ะนี่ โอ้โหเยอะแยะเลยแบบนี้ ถนนผิวถนนไม่ค่อยดีโอ้ผิวถนน ผิวถนนโอ้โห แต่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  ระมัดระวังนะครับใครที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ ผิวถนนไม่ค่อยดีนะฮะเดี๋ยวจะไปพุ่งรถไอ้พุ่งชนรถ เพื่อนๆนะที่ร่วมทางด้วยกัน ยังแน่นอยู่เลยยังแน่นอยู่นะฮะ มอเตอร์ไซค์ขับขี่ปลอดภัยนะครับ โอ้โห ไปไม่ได้ ควันก็มอเตอร์ไซค์เหม็นเหม็นเหม็นควันรถนะตอนนี้ นี่ยังอยู่บ้านกองหินอยู่นะท่านผู้ชมโห โหดมาก คันที่วิ่งขึ้นขวาสุดระมัดระวังด้วยนะพี่ รถเขาสวนขึ้นมานี่ เขาขึ้นมาไม่ได้นะ ช่องตะโกนะครับมีสองเลนพวกเราขึ้นไปเต็มเลย <laughs> ขับขี่ปลอดภัยถึงที่มาโอ้ไงกุ๊บเลยว่าข้างหน้า ขี้ฝุ่นเต็มเลย อันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะฝาปิดแบบนี้ครับ มันจะไปโดนรถคนอื่นเขานะฮะ แวบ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  เรื่องนะครับเต็มเลยครับด้านขวาสองเลนด้านซ้ายสองเลนรถสวนขึ้นมาอยู่ใส <laughs> เขาจะขึ้นไปไหนอันนี้จะขึ้นไปอีกบ่นี่ยังจะขึ้นไปอยู่บ่ครับ <laughs> เจ้าอยู่เลนนี่เจ้ายังจะขึ้นไปสุดอีกอยู่นะโอ้โห ไปยังไงก็ขอให้ถึงที่หมายอย่างไปขอให้อย่าให้เกิดอุบัติเหตุก็พอ ไป เนี่ยรถพี่ๆที่เขาวิ่งอยู่ซ้ายสุดนี่ครับเขาก็ยังไปเรื่อยๆ อันนี้ผมก็ขี่ขึ้นมาตามซะละ <laughs> ผมไม่ได้ไปไหนครับผมถ่ายคลิปนี่แหละครับ ถึงแค่ช่องตะโกรายงานให้ดูประมาณนี้หรอว่า การจราจรติดขัดยังไงช่วงวันที่สามมกราคมสองห้าหกห้านะ ต้องยอมรับว่าการจราจรติดโหดจริงๆ ปีนี้นะ เพราะทุกปีผมไม่เคยถ่ายอย่างนี้เลย ผมไม่เคยถ่ายคลิปอย่างนี้ ผมไม่เคยถ่ายภาพแบบนี้เลยนะด้านขวาสุดของเราเฮ้ยยังจะไปแบบนั้นจริงเหรอครับ จะไปแบบนั้นจริงๆเหรอครับ นะ คิดว่าถนนเส้นนี้เป็นวันเวย์เหรอครับ <laughs> โอ้ยหนอคิดว่าถนนเป็นวันเวย์บ่ลูกพี่ โอ้สงสารรถคันที่สวนขึ้นมาเหมือนเมื่อคืนนะครับเมื่อวานวันที่สองผมขึ้นมาเนี่ยผมต้อง ต้องต้องขับขึ้นมาแบบอยู่นู่นอยู่ในป่าพุ่นนะผมยังไม่ลงคลิปนะครับรอดูรอชมเป็นเป็นค่ำคืนที่โหดร้ายมากๆเลยท่านผู้ชม นะฮะ รถที่เขาสวนขึ้นมาก็ ขึ้นมาไม่ได้เราต้อง เคารพกฎจราจรสักหน่อยไม่เยอะก็หน่อยก็หน่อยก็ยังดี นะฮะต้องให้ พี่ๆตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจเบิกทางมาไม่งั้นรถเพื่อนๆไปไม่ได้นะครับ เนี่ยพอเลยรถตำรวจก็คงจะ เนี่ยรถคันที่ขึ้นมาตามแถวขึ้นขึ้นมานะไปเรื่อยๆท่านผู้ชมเพราะเลนจริงๆเนี่ยเลนจริงๆเราอยู่ซ้ายมือเนี่ยครับเลนจริงๆนะเลนนี่ก็เลนจริงด้านขวาก็เลนจริงนะ แต่ว่าแล้วแล้วเพื่อนที่ขึ้นมาล่ะเขาจะขึ้นมายังไงนั่นเนี่ยต้องคิดด้วย มันเป็นสักแต่จะเหยียบคันเร่งกับจับพวงมาลัยไปแม่นวะ <laughs> แบบนี้ก็ เอออ่ะสู้ๆหน้าที่ต่างคนต่างมีหน้าที่ หาเงินหาทองเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเด้อพี่น้องเด้อเกิดอุบัติเหตุก่อนบ่ได้เลี้ยงได้เมียนั่นฟื้นเอาไปเลี้ยงเด้ เออขับขี่ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยทุกท่านทุกคนก็รีบเหมือนกันหมด พี่ใหญ่ก็อยู่เลนขวาซะงั้นเลย การจราจรเทศกาลที่ผมไม่เคยเจอนะแบบนี้ ผมทำคลิปแบบนี้ผมรายงานการจราจรแบบนี้บนถนนสายนี้มาห้าปีไม่เคยเจอมีปีนี้แหละโหดสุดๆนะ ปีนี้แหละคนขับรถโหดสุดๆไปอยู่เลนชาวบ้านชาวช่องเขาอยู่ <laughs> บรรยากาศนะครับการจราจรที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์มุ่งหน้าเขาช่องตะโก ดูยาวๆฮะดูยาวๆ เย็นนะอากาศเย็นด้วยโอ้ ถ่ายรูปเสร็จแล้วเราไปต่อยังไม่ถึงเป้าหมายนะฮะยังไม่ถึงตัวเขาช่องตะโกนะท่านผู้ชมยังไปอีก ยังอยู่ในเขตบ้านลำนางรองอยู่เลย เราต้องไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ดูดูดู โหดูนะครับการจราจรที่นี่ โหดจริงๆโหดจริงๆ ปิดกระจก ควันเยอะมากๆ กลิ่นควันนะฮะกลิ่นควันรถ กลิ่นไอเสีย อากาศเย็นๆแบบนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับท่านผู้ชมที่นั่งอยู่บนท้ายรถกระบะเดินทางไปกว่าจะถึง นี่แค่ด่านโนนดินแดงแล้วก็มาด่าน เขาช่องตะโก <laughs> แล้วเดี๋ยวก็เป็นเขาหินซ้อนอีกด่านในที่นี้ก็หมายถึงเนี่ยแหละ การจราจรติดขัดลักษณะนี้นะครับ โหนี่รถบัส เลยเวลาแล้ว <laughs> วิ่งตามเวลาแล้วอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ รถที่สวนเขาสวนขึ้นมาบ่ได้ คันที่วิ่งอยู่เลนขวาสุด เลนขวาสุดเนี่ยไหลถนนเลยนะฮะไหลถนนขวาสุดนะฮะ ปึ๊บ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 โอ้โหแดงเลย แดงเถือกเลยนะฮะ โหดจริงๆ การจราจรสองสามวันนี้นะโอ้โหแบบ ต้องบอกว่าสุดๆนะฮะ กี่เลนสามเลนนะสามเลน แล้วจะลงไป เขาช่องตะโกมีกี่เลนหนึ่งเลนป่ะเขาช่องตะโกถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เปิดให้วิ่งลงทั้งสองก็มีเลนเดียวนะฮะบีบหรือเลนเดียวเนี่ยวิ่งไปสามเลนแบบนี้ก็เดี๋ยวจะไปถึงนอนตรงหนองเสม็ด ก็จะเหลือไม่เหลือที่เพิ่มขึ้นอีกสี่เลน ลงช่องตะโกหนึ่งเลนแต่โชคดีถ้าเจ้าหน้าที่เปิดให้วิ่งลงสองเลนก็ดีนะดูดูเสียวเสียว มอไซค์ไม่ค่อยมีวันนี้หรือว่าที่มอไซค์เขา เขาไปถึงไหนถึงไหนเราไม่รู้เพราะเจ้าหน้าที่ให้วิ่งแบบนี้เองเห็นตั้งกลวยไว้ เหลือช่องจราจรหนึ่งช่องจราจรให้เพื่อนๆที่วิ่งขึ้นมาได้ได้วิ่งนะฮะด้านขวามือของเรา เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นอบอุ่นยังไงอบอุ่นจากความร้อนของรถเนี่ย <laughs> อบอุ่นจากความร้อนของรถท่านผู้ชม โอ้เบิ่งยาวๆเลยอัดคลิปยาวๆเลย แวบแวบแวบ จราจรวันนี้โห สงสารพี่น้องที่ขับรถ แบบมีไม่ใช่เกียร์ออโต้ครับเป็นเกียร์ธรรมดาโอ้โหเดี๋ยวเหยียบเบรกเดี๋ยวเหยียบคลัตช์เดี๋ยวเหยียบเบรกเดี๋ยวเหยียบคลัตช์ โหเป็นตะเมื่อยนะครับเดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อเดินทางปลอดภัย ไปถึงทำงานไปถึงที่ทำงานก็ลุยงานต่อพักผ่อน พักผ่อนแล้วลุยงานต่อ โอ้โหมีแต่รถเท่ๆทั้งนั้นเลย อ๋อ มอไซค์คือเอาลงมาขี่เลย เอามอไซค์มาขี่ก่อนเลย ผมว่าป่านนี้มอไซค์ฮอดเขาหินซ้อนแล้วได้ป่านนี้ถ้าเกิดเอามอไซค์ลงมาขี่แถวนี้ ครับครับ โอ้เหม็นคลัด เหม็นคลัดเมื่อสักครู่ผ่านโอ้เหม็นยังเหม็นเลย หลายท่านขับรถ มีเมื่อยกว่าไปไปไปถึงหมองเหตุงานชลบุรีระยองแถวนั้นผมว่ามีเงา โอ้โห อย่างนี้ยังไม่ถึงเขาช่องตะโกนะนี่ ยังไปเรื่อยๆอยู่ แบตเตอรี่จะหมดก่อนหรือเปล่าแบตเตอรี่ที่ถ่ายคลิปนี่ฮะ เข้าเขตข้างหน้าข้างหน้าก็เป็นพื้นที่ ที่สามารถวิ่งได้ วิ่งได้สี่เลนเจ้าหน้าที่เปิดให้วิ่งตรงนี้สี่เลน แวบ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  การจราจรก็ยังคึกคักเหมือนเดิม โอ้ยเย็น อากาศเย็น โอ้ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับผม ไปดูบรรยากาศข้างหน้ากันเมื่อกี้จอดถ่ายรูปนะครับ โอ้ติดแบบ ติดคึกคักมากๆท่านผู้ชม ดูดิครับ การจราจร ไม่เคยเจอแบบนี้นะ ทำคลิปมาหลายๆปีไม่เคยเจอแบบนี้ครับ แบบโหดจริงๆเลยนะครับวันนี้ แต่ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะขับขี่ปลอดภัยเดินทางปลอดภัยไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะท่านผู้ชม ติดตามเพจถนนไทยแลนด์ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆช่วงเทศกาลก็จะพบเจอกันเนี่ยที่นี่แหละครับเขาช่องตะโก นอกเวลาอื่นก็อาจจะเป็นเส้นทางอื่นทั่วประเทศนะฮะจะไปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน กับสถานการณ์ บนท้องถนนนะฮะ โอ้ โหดจริงๆ โนนดินแดง ก่อนลงเขาช่องตะโก ว้า กี่เลน สองสี่ นับนะ หกหกเลน หกเลนนะท่านผู้ชมการจราจร วิ่งอยู่หกเลนลงไปก็ในเขาช่องตะโกอย่างอย่างเจ้าหน้าที่เปิดให้วิ่งก็ คงจะแค่สองเลน แต่ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ไม่ได้เปิดให้ลงก็หนึ่งเลนนะครับ นี่ เลนนี้ไหลแล้วไหลปวดปวดจวดจวดแล้วไหลหน่อยเดียว ไหลหน่อยเดียว เดี๋ยวเรา จะไปดูหน้าด่านกันสักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง หน้าด่านหน้าด่านเจ้าหน้าที่เปิดให้วิ่งนะครับตรงนี้เจ้าหน้าที่เปิดให้วิ่งเต็มหมดนี่เลย วิ่งสวนลงมาหนึ่งเลนฮะตั้งกลวยเหมือนที่ตั้งกลวยนะฮะ นี่ฮะ ด้านขวามือของเรานะ เจ้าหน้าที่ระบายรถขาลงนะฮะ ที่คันที่ตอนนี้น่าจะรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ปล่อยให้วิ่งลงเลนเดียวจากที่สังเกตดูว่า รถวิ่งสวนขึ้นมาแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็คงปล่อยให้รถวิ่งลงหนึ่งเลน ขึ้นหนึ่งเลนก็แสดงว่า ยังไม่ยังไม่เปิดช่องทางพิเศษในช่องตะโกซึ่งมีสองเลน ด้าน บนนะครับคือหนองเสม็ดตรงนี้นะฮะมันมีสี่เลน แต่วันนี้เปิดพิเศษเป็นแปดเลนด้านล่างก็น่าจะมีหกเลนอย่างน้อยๆ แต่ในเขาช่องตะโกมีเลนเดียว ติดเท่านั้นแหละครับพี่น้อง <laughs> ติดเท่านั้นครับติดเท่านั้น โอ้โหอากาศก็เย็นใครที่นั่งอยู่ท้ายกระบะนี้ต้องบอกเลยว่า สุดๆนะฮะ โอ้นี่คือหน้าด่านนะครับท่านผู้ชมด่านเขาช่องตะโก จังหวัดบุรีรัมย์ ลงเขาช่องตะโกไปก็เป็นพื้นที่ของเขตอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว โอ้ยสุดยอดเย็นอากาศเย็นพอมาถึงเฮ้ยแต่จริงๆความรู้สึกก็คือที่ผมได้สัมผัสตอนนี้พอเข้าเขตเขาช่องตะโกโหเย็นชิบหายเลยอากาศโคตรเย็นเลย เพราะมันเป็นต้นไม้นะต้นไม้มันหลายแถวนี้อากาศก็เลยชื้น เป็นไหนอากาศเย็นโอ้โหสุดยอด ยืนแถวนี้นานไม่ได้ก็พี่สงสงสารพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันครับพี่ทหารเพราะว่าควันรถเนี่ยโหบอกปวดหัวตึ๊บเลย ดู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 ไปได้ปะไปได้ปะ อ่ะ นี่คือบรรยากาศ ก่อนลงเขาช่องตะโกท่านผู้ชมเดินทางปลอดภัยกันทุกคน เดินทางปลอดภัยกันทุกคน นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะไปถึงด่านถึงป้อมตำรวจแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูแล้วเสร็จเดี๋ยวจะมารายงานการจราจรให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับทราบนะครับกดไลค์กดแชร์ได้ครับผมกับถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาสวัสดีครับ ที่นี่ผิวถนนไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่มอไซค์ระมัดระวังด้วยนะครับ อากาศก็เย็นดูแลสุขภาพด้วยนะท่านผู้ชม จะเต็ม เต็ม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  ขึ้นไปเต็มตอนนี้สองเลนแล้วครับสองเลนฝั่งนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวมีรถสวนขึ้นมา รถสวนที่สวนขึ้นมาจะขึ้นได้ไหมเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวจอดถ่ายภาพแป๊บนึง โอ้ เดี๋ยวผมจอดถ่ายภาพหามุมถ่ายภาพก่อนนะท่านผู้ชม ถือว่า ติดเยอะนะ เดี๋ยวจอดถ่ายภาพสักครู่ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปถึงช่องตะโกเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดู เวลาก็ไม่ได้แตกต่างกับเวลาอัดคลิปกับลงคลิปเท่าไหร่นะอยู่ใกล้เคียงกันเพราะว่าไลฟ์สด ต้องบอกว่าไลฟ์สดที่นี่การจราจรที่นี่สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรเพราะว่ามีพี่น้องหลายท่านใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนกันกับเราก็เหมือนกับมันดึงสัญญาณกันนะมันจะไม่ค่อยเสถียร จะเอาเป็นแบบอัปโหลดคลิปแบบเนี้ยให้ดู ให้เพื่อนเพื่อนให้เพื่อนๆได้ดูกัน การจราจร ที่นี่กดไลค์กดแชร์ได้นะทุกคน เพื่อที่จะให้ หลายๆคนที่ยังไม่ได้รู้ว่าถนนสายเนี้ยเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงทำไมการจราจรถึงติดขัดขนาดนี้นะฮะรถทำไมหนาแน่นขนาดนี้โอ้โหต่างคนต่างมีรถหลายท่านหลายคนหลายบ้านโอ้โหนี่มอไซค์เดินทางปลอดภัยนะลูกพี่ ไปเลยนะฮะ ระวังกระจกต่ำเขาเด้อ มาจากสุรินทร์ดูท่าทางแล้วดูป้ายแล้วนะ สุรินทร์สุรินทร์เรา นี่รถ เก๋งคันนี้ก็สุรินทร์เหมือนกัน บรรยากาศนะครับคึกคัก ยังไม่ถึงลำนางรองเลยนะท่านผู้ชมมาพักใหญ่ๆแล้ว ปุ๊บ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  โอ้เมื่อยอย่างนี้เนี่ย <laughs> การจราจรโหดมากวันนี้ ดีนะเอามอไซค์ คันเล็กๆมาถ้ามอไซค์คันใหญ่ๆนี่โหคงจะติดหนึบอยู่กับ พี่ๆรถเก๋งรถกระบะนู่นแหละดูดูท่าทางแล้ว เดี๋ยวเราจะแอบไปไปถ่ายรูปข้างหน้า ว่าจะมีสะพานอยู่ตรงนั้นจะมีสะพานอยู่เดี๋ยวจะยืนบนสะพานแล้วถ่ายรูปนะฮะ ปึ๊บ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  ขับขี่ปลอดภัยกันทุกคนเด้อ นะข้างหน้าจะมีสะพานอยู่สะพานลำนางรองนี่แหละ ถึงหรือถึงหรือยังโอ้ยยังไม่ถึงนึกว่าถึงแล้ว ถึงหรือยังยังไม่ถึง ถึงแล้วนี่นี่สะพานเดี๋ยวจะขึ้นไปยืนถ่ายรูปบนสะพานนี้